เบิ่งครับพี่น้องครับ
โคกหนัก
เอ้ย เบะ เป็นจั่งใดตำบักค้อบัดนี้ สวัสดีครับผมพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับเชนจังครับ มื้อนี้ไปหาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้ครับพี่น้อง น้ำกะท่วม มาเบิ่งหน่อไม้แถวนี้เบิ่ง เทื่อมีจักหน่อสองหน่อ พอได้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หาหน่อไม้ครับ เอาอยู่ว่าหน่อนี่ นี่ พ้อแล้วหน่อหนึ่งนี่ โอ้ พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เล่นน้ำเสียน้ำมันหลายอยู่
<laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ลุยน้ำมื้อนี้ หาหน่อไม้นำครับ หน่อไม้โจด หน่อไม้ใหญ่ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ มาครับพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อหน่อใหญ่แล้ว หน่อหนึ่งครับ อยู่ข้างใน ไปทำหน่อไม้ส้มบ่ เว้ย
แม่น
นี่ มันคือเกรียนแท้
เอาฝนตก
ฝนตกบ่
เออ
ฝนตก ตก ตก เป็นจังไงครับ เดี๋ยวครับ
คือเอาต่ำเนี่ย
นี่แม่น ใส่ต่ำนี่ล่ะ ต่ำใส่ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งหน่อ ฝนก็ตกมาฝนบาดนี้
มันอ่อนโพด
อ่ะ นี่นะ ใช่ไหม หน่อไม้ไผนี่
หน่อไม้ป่า
มันหน่อไม้ลักเหรอ มันพาข่อยมาลักหน่อไม้ตัว
อันนี้หน่อไม้ป่า แต่มันอยู่ในป่าเนาะ
นี่ครับพี่น้อง เฮาก็ได้ผลหน่อไม้ป่า ก่อนสิปอกหน่อไม้นำก็สิกินบักส้มนำ อันนี้บักสีดาป่าครับ สีดาป่าเนาะครับเนาะ ตัวนี้ อันนี้บักค้อป่าครับผม บักค้อกับบักสีดา สิแม่ออกค้ำเพิ่นตำสู่กินครับ แซ่บๆ จักบาด กินบักส้ม บักขามน้อยก็มี ใส่บักขามน้อยมานี่เบิ่ง ขามน้อยก็มีครับ นี่ครับ ขามน้อย บักม่วง โอ้ หลายแฮงบักส้มมื้อนี้ ดูนะ พริกแก้ว นี่ว่าพริกเกลือครับ พริกเกลือด้วย มื้อนี้จัดจานคักมื้อนี้ แจ่วบักขามหน่อยจักอันนั้น กินตำอันไหน พุ้นนะครับพี่น้อง ของกินครับ ของกินคนท้อง <laughs> ของกินคนท้อง
คนท้องยากกับเดียนอยู่
โอเค เดี๋ยวจะให้แม่ออกค้ำมันไปตำสู่กิน นี่ครับ หลังจากเราปอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮาก็สิตำบักพริกขึ้นนะครับ สิใส่ ตำใส่เปลือกมันก่อนนะครับ จะตำเปลือกมันก่อน แล้วก็ตามด้วยเมล็ดมัน ตอนนี้เฮาก็เอาบักพริกก่อนเนาะ ให้แม่ออกค้ำมันตำก่อนครับพี่น้องครับ ตำบักค้อคือเก่าครับพี่น้อง ผู้ใดเคยกินเนี่ย แซ่บคือเก่าครับ สูตรนี้ครับ ตำอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม สูตรหากินอยู่นี่ล่ะ นำไฮ่นำนากินบักส้มนี่แหละครับ หน่อไม้เดี๋ยวไปเฮ็ดทีหลังเนาะ หน่อไม้เดี๋ยวเฮ็ดทีหลัง เดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ตำแซ่บๆ เพิ่งมีกะปิพร้อมหมดนะ เออ ฮะ ตำไป
ไก่หอม
ตำบักค้อครับผม
ว่าให้ตำจังได๋ ว่าทันได้ใส่หยังอยู่ เอ้า ใส่เบิดบ่
บ่ พอแล้ว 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 นี่ครับผม ก็สิตำเปลือกก่อนเนาะ เพื่อดับความส้มแหน่หน่อยหนึ่ง เฮาก็จั่งสิใส่บักค้อลงไปที่ปอกไว้นะครับ นี่ครับ เอาตำไป ตำ
อย่าดิ้นกับพ่อ
มาครับ หลังจากตำแล้ว เฮาก็สิใส่อันนี้ลงไป นี่ละ มันจั่งเผ็ด นี่ ปรุงบาดนี้ เดี๋ยวชูรสใส่ครับ ขาดบ่ได้พี่น้องนี่ น้ำตาล โคเดโคเดเข้ากันเลย
พอวะ
พอ
มีมดนำเด้อน้ำตาล
บ่เป็นหยัง ปลาลง ปึ๊บ
พอวะ
พอ ปลาแดกบ่วงหนึ่ง
โอ้ย ต่อมาใส่ล่ะ ต่อมาแล้ว
โอ้ย ต่อมาแต่เฮือน พอ
ต่อมาแล้ว ต่อมาแล้ว ใส่อยู่บ่กะปิ
บ่ใส่หรอก ตำเลย ลองเลยบาดนี้
อันนี้ก็คนไปเบิ่งทีละ
ค่อยๆ คนนะ ค่อยๆ คนให้เพิ่นเบิ่งนะ พุ้นนะครับ เออ ตำบักค้อ ค่อยคนเบิ่ง นี่เด้อครับเด้อ ตำบักค้อครับพี่น้อง ยั่วน้ำลายแตกเลย ตำเลยก่อน ยั่วๆ เลย แล้วมีน้ำ โอเคครับ รอกินเลย ชิมเบิ่ง เป็นไง แซ่บบ่
เผ็ด
นี่ล่ะจั่งแซ่บ ถ้าบ่เผ็ดมันก็สิบ่แซ่บเด้
เบิ่งสีนะ
ตำบักค้อ เบิ่งครับพี่น้องครับ
โคกหนัก
เอ้ย เบะ เป็นจั่งใดตำบักค้อบัดนี้ กวาดเอานะ กวาดขอบนะ ตำใส่เปลือกมันครับ มันจั่งแซ่บ พุ้นน่ะ ฮะ ซิมเบิ่งบัดนี้
มันอยาก
ผมสิซิมให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ซิมให้เบิ่งก่อนหมู่ ไกล มันสิบ่ส้มแฮง มันมีเปลือก เบิ่งครับ ยาระบายอ่อนๆ
คือยังต้องเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
กินยามบ่าย
หมานอนหลับซื่อๆ วะ กะสันมากินนำวะ
เฮ้ย อ่ะ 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 มากินบักค้อเนี่ย เผ็ดติล่ะ
เผ็ดเผ็ดเลย
ตักบักค้อให้หมากินครับ มากินตำบักค้อบัดนะ หมาก็กินตำบักค้อเด้อบัด มาแม่เน่ๆ แซ่บปานหยังว่าซั่น กินตำบักค้อไว้หมานะ <laughs> มากินตำบักค้อนะครับ สด
นี่ๆ ปวดเขียว
เป็นไง เป็นไง ชิมเบิ่งก็ได้ มา ให้ลองเบิ่ง
น้ำเพิ่นอาบอยู่ บาดเด้อ
คำใหญ่เลยเหรอ อิหยังบัดมันพี่ดอก <laughs> ผมปกตา
กินแล้ว
ส่วงเอ้ย ส่วงเอ้ยแม่นบ่
หังนอนตื่นมาหันเลย
<laughs> มาครับ นี่แหละครับ ตำบักค้อนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา เบิ่งใส่หมากินบาดนี้ แอะ ใส่หมากินครับ ตำบักค้อ อ่ะ เฮ้ยมึง <laughs> หมากินตำบักค้อ อ่ะ แซ่บบ่บาดนี้ กินเบิดหน่วยเสย แซ่บอีหล่ะ มันแซ่บครับ มันกินเบิดทุกอย่างเลยนี่หมาตัวนี้ ฮะ กึบกับ เผ็ด มันเริ่มเผ็ดแล้ว เรียบร้อย อันนั้น ฝานหน่อไม้เนาะ กินเบิดนี่ก่อน พี่น้องครับ โอเคครับ อีกคำก่อน หน่อไม้ส้มนี่ก็มาจากหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองกับหน่อไม้ส้มมันก็อันเดียวกันนะ
<laughs> อ่ะ ย่ำไป สับไปครับ ฝีมือแม่ออกค้ำคือเก่าครับมื้อนี้ เฮาก็สับเอา
บางคนก็เอาของขูดบักหุ่งขูดเอา
บ่ ยัดกวดเลยแม่นบ่
แม่น บ่ เอาแช่ไว้ซะก่อนคืนหนึ่งจั่งหัด
อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งพุ้นครับ พัดลมก็บ่แฮงเลย วิทยุหน่อย เปิดติดเด้นี่เนาะ
เห็ดหลินจือ น่ะ โกจิเบอร์รี่
<laughs> เปิดติดได้ครับนี่
โอ้ย ตั้งแต่ข้อยอยู่ ป.ใดวิทยุตัวนี้
โอ้ วิทยุหน่อยท่านินนะครับผม อยู่ไฮ่อยู่นา อยากให้เพิ่นสับอันนี้ก่อน สับหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นมาย่ำ ให้เพิ่นมาเฮ็ดบัดต่อไป ให้ยัดกวดเนาะ
ยัดขวดกับมื้ออื่นพุ้นแหล้ว
มื้ออื่นพุ้นนะ คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับ ตามวิถีอีสานเฮา ไปไสบ่ได้ กักตัวอยู่บ้าน โอ้ย กักตัวอยู่นา มากินบักค้อแล้วก็นอนเจ็บท้องอยู่บ้านนี่ โอ้ย ที่ตัวนี่ <laughs> พุ้นนะครับ ลมดีดี เพิ่งอันนั้น ไอ้ฝนตกเพิ่งเซาเนาะ หลังจากตกมาหลายมื้อแล้วก็หยุดตก ไปแล้วครับ คลิปเนาะ คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ ก็ส่ำนี้แหละครับผม